นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือเกมอำนาจครั้งใหญ่ที่สุดของศตวรรษ เมื่อ BRICS ประกาศท้าชนดอลลาร์ โลกทั้งโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ
จุดเริ่มต้นเกมใหญ่ BRICS versus ดอลลาร์ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าเหตุใดเงินดอลลาร์สหรัฐจึงสามารถครองโลกได้ยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ ทุกประเทศต้องใช้ดอลลาร์ในการซื้อขายน้ำมัน สินค้าโภคภัณฑ์ และแม้กระทั่งการกู้เงินจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศ ดอลลาร์จึงกลายเป็นมากกว่าเงิน มันคืออำนาจ แต่ในวันนี้ทุกสิ่งกำลังสั่นคลอน เสียงสะท้อนจากอีกฟากโลกเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ BRICS กลุ่มประเทศที่ประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวแปรสำคัญของระบบเศรษฐกิจโลก พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาอีกต่อไป แต่กำลังรวมพลังเพื่อท้าทายดอลลาร์ เรามาลองจินตนาการกัน โลกที่เราเคยรู้จักซึ่งทุกธุรกรรมผูกติดกับดอลลาร์กำลังจะถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่ที่ใช้ทองคำ สินค้าโภคภัณฑ์ และเงินสกุลทางเลือกเป็นฐานรองรับ คุณคิดว่าอนาคตแบบนั้นเป็นไปได้จริง ย้อนกลับไปหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ระบบเบรตตันวูดส์กำหนดให้ดอลลาร์ผูกกับทองคำ ทุกประเทศจึงต้องเชื่อมั่นในค่าเงินสหรัฐ แต่เมื่อสหรัฐยกเลิกการผูกทองคำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ก็กลายเป็นเพียงสัญญาใจที่โลกต้องยอมรับ เพราะใครไม่ยอมรับก็แทบไม่มีสิทธิ์อยู่ในระบบการค้าระดับโลก แต่ทุกสัญญาย่อมมีวันหมดอายุ จีนเริ่มสะสมทองคำ รัสเซียหันหลังให้กับดอลลาร์ อินเดียและบราซิลพยายามลดการพึ่งพาเงินสหรัฐ ขณะที่หลายประเทศในแอฟริกาเริ่มหันไปหาทางเลือกใหม่ และทั้งหมดนี้ถูกเชื่อมโยงด้วยกลไกของ BRICS และอย่าลืมเมื่อ BRICS พูดถึงสกุลเงินร่วมที่หนุนด้วยทองคำ โลกทั้งโลกก็เริ่มตั้งคำถามกับดอลลาร์ว่ามันยังแข็งแกร่งจริงหรือ ทรัมป์ในฐานะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐเองก็รู้ดีถึงจุดเปราะบางนี้ เพราะเขาเคยประกาศโจมตีระบบการเงินโลกที่อเมริกาสร้างขึ้นว่ามันกำลังทำร้ายคนอเมริกันเอง ความย้อนแย้งนี้ทำให้หลายคนมองว่าแม้แต่ผู้นำสหรัฐเองยังไม่เชื่อมั่นในเสาหลักที่ประเทศตัวเองสร้างขึ้น ลองคิดสิครับ หากวันหนึ่ง BRICS ประกาศใช้เงินทองคำอย่างเป็นทางการ การค้าระดับโลกไม่ต้องผ่านดอลลาร์อีกต่อไป สหรัฐจะเหลืออะไร เสียงเตือนนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่เป็นกระแสที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หลายประเทศเริ่มทยอยสะสมทองคำในคลังแทนที่จะถือดอลลาร์ เพราะพวกเขารู้แล้วว่าในวันที่ความเชื่อมั่นหายไป ดอลลาร์อาจกลายเป็นเพียงเศษกระดาษ คุณเคยเห็นไหม เวลามีวิกฤตเศรษฐกิจ ราคาทองคำจะพุ่งสูงเสมอ มันสะท้อนว่าทองไม่ใช่เพียงแค่โลหะ แต่คือความมั่นคงในใจมนุษย์ ตอนนี้คำถามใหญ่จึงไม่ใช่ว่า BRICS จะทำหรือไม่ แต่คือเมื่อไหร่ที่พวกเขาจะลงมือจริง แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังกับโลกที่กำลังเปลี่ยนผ่านจากดอลลาร์ไปสู่ยุคทองคำ นี่คือจุดเริ่มต้นของเกมใหญ่ที่อาจเขียนประวัติศาสตร์การเงินโลกขึ้นใหม่ทั้งหมด
วิกฤตดอลลาร์ ดอกเบี้ย หนี้สหรัฐ คุณรู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังความแข็งแกร่งของดอลลาร์ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยกับดักหนี้ที่ไม่มีวันหลบหนีได้ และในวันนี้ สัญญาณทั้งหมดกำลังสะท้อนว่า ดอลลาร์อาจกำลังเดินเข้าสู่วิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ลองนึกภาพประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลก แต่กลับมีหนี้สาธารณะสูงกว่า สามสิบสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังคงเพิ่มขึ้นทุกวินาที คุณคิดว่านี่คือประเทศที่มั่นคงจริงหรือ ในอดีต การพิมพ์เงินของสหรัฐเคยถูกมองว่าไม่เป็นไร เพราะดอลลาร์คือสกุลเงินหลักของโลก แต่เมื่อโลกเริ่มตั้งคำถาม การพิมพ์เงินมหาศาลเหล่านั้น กลับกลายเป็นดาบสองคม ที่กำลังย้อนทำร้ายสหรัฐเอง FED หรือธนาคารกลางสหรัฐ พยายามแก้ปัญหาด้วยการขึ้นดอกเบี้ยสูงที่สุดในรอบหลายสิบปี เพื่อสกัดเงินเฟ้อ แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร บริษัทใหญ่ล้มละลาย ประเทศกำลังพัฒนาหลายแห่งเจอวิกฤตหนี้ แม้กระทั่งคนอเมริกันเอง ก็ต้องจ่ายค่าบัตรเครดิต และกู้บ้านในอัตราดอกเบี้ยสูงจนทนไม่ไหว คำถามคือ เมื่อประชาชนเริ่มหมดศรัทธาในระบบการเงินของตัวเองแล้ว แล้วโลกภายนอกยังจะศรัทธาในดอลลาร์อยู่หรือ ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ เมื่อหนี้สหรัฐเพิ่มขึ้นแบบไร้ที่สิ้นสุด สภาคองเกรสต้องยกเพดานหนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่เพดานถูกขยับ มันเหมือนกับการบอกโลกว่า สหรัฐไม่เคยมีวันใช้หนี้หมด แล้วคุณจะยังไว้ใจเงินสกุลนี้อยู่หรือ อย่าลืมว่าดอลลาร์แข็งแกร่งได้ เพราะโลกยอมใช้ ไม่ใช่เพราะมันมีทองคำหนุนหลังเหมือนอดีต และถ้าวันหนึ่งประเทศต่างๆเริ่มบอกว่าพอแล้ว เกมนี้ก็จบในทันที
ลองมองย้อนกลับไปในปี สองพันแปด วิกฤตการเงินโลกจุดเริ่มต้นอยู่ที่สหรัฐเอง ทุกครั้งที่เกิดวิกฤต โลกต้องใช้ดอลลาร์แก้ปัญหา แต่ครั้งนี้ถ้าวิกฤตเกิดขึ้นจากดอลลาร์เอง ใครจะเป็นคนแก้ และนี่คือจุดที่ BRICS เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ จีนสะสมทองคำอย่างต่อเนื่อง รัสเซียประกาศลดการใช้ดอลลาร์ อินเดียเริ่มทดลองใช้เงินท้องถิ่นค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้าน และซาอุดิอาระเบียเองก็เริ่มพูดถึงการขายน้ำมันโดยไม่ใช้ดอลลาร์ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ จิตวิทยาของตลาดการเงินก็เช่นเดียวกับจิตวิทยามนุษย์ เมื่อความเชื่อมั่นหายไป แม้เพียงนิดเดียว ความเสียหายก็สามารถลุกลามจนควบคุมไม่ได้ คุณลองคิดสิ ถ้าวันนี้นักลงทุนทั่วโลกเริ่มเทขายพันธบัตรสหรัฐ ความเชื่อมั่นต่อดอลลาร์จะหายไปเร็วแค่ไหน แล้วใครจะได้ประโยชน์ที่สุดจากสถานการณ์นี้ คำตอบชัดเจนคือ BRICS ในขณะที่ดอลลาร์กำลังถูกตั้งคำถาม BRICS กำลังเสนอคำตอบใหม่ที่มั่นคงกว่า นั่นคือการเชื่อมค่าเงินเข้ากับทองคำและสินค้าโภคภัณฑ์ที่จับต้องได้ ไม่ใช่เพียงตัวเลขที่เกิดจากการพิมพ์เงิน แต่คุณรู้ไหม สิ่งที่น่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือเรื่องอำนาจ เพราะเมื่อดอลลาร์สั่นคลอน นั่นหมายความว่าอเมริกากำลังสูญเสียเครื่องมือสำคัญในการครองโลก และเมื่อมหาอำนาจเริ่มสูญเสียอำนาจ สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นตามมาคือความขัดแย้ง คุณคิดว่าโลกจะยอมให้ดอลลาร์ล่มสลายไปอย่างเงียบๆ หรือจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อปกป้องสถานะนี้ นี่คือสงครามที่ไม่ได้ใช้อาวุธ แต่ใช้อำนาจทางการเงินเป็นเดิมพัน และทุกวินาทีที่ผ่านไป ดอลลาร์กำลังเดินเข้าสู่เส้นทางที่ไม่อาจหวนกลับ
ทองคำเงินระเบิดแรง จุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ ทุกครั้งที่โลกเผชิญวิกฤต สิ่งหนึ่งที่ผู้คนหันกลับไปมองเสมอคือ ทองคำ คุณสังเกตไหมครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะผันผวนแค่ไหน ไม่ว่าเงินสกุลใดจะล่มสลาย แต่ราคาทองคำกลับพุ่งขึ้นทุกครั้ง ที่ความไม่มั่นคงเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญชาตญาณทางการเงินที่ฝังอยู่ในมนุษย์มาตั้งแต่โบราณ ทองคำไม่ใช่แค่โลหะสีเหลือง แต่คือสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง ลองนึกย้อนกลับไป สมัยก่อนที่ยังไม่มีเงินกระดาษ ทองคำคือเครื่องมือในการแลกเปลี่ยน มันจับต้องได้ มันมีมูลค่าในตัวเอง ไม่ต้องมีใครมารับรอง คุณถือทอง คุณก็คือคนที่มีอำนาจในการซื้อขาย แต่เมื่อโลกเข้าสู่ยุคดอลลาร์ ระบบเงินกระดาษได้เข้ามาแทนที่ คนส่วนใหญ่หลงลืมทองคำไปจนกระทั่งวันนี้ ที่โลกกำลังกลับมาตั้งคำถามว่า เงินกระดาษที่ไม่มีอะไรหนุนหลังจริงๆ มันมีค่าแค่ไหนกันแน่
และสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือ การที่ประเทศต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะสมาชิก BRICS กำลังหวนกลับไปสู่ทองคำอย่างจริงจัง จีนสะสมทองคำมหาศาล รัสเซียประกาศเพิ่มทองเข้าคลัง อินเดียก็ทำเช่นเดียวกัน แม้แต่ประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกา ก็เริ่มซื้อทองคำแทนที่จะถือดอลลาร์ นี่คือสัญญาณเตือนว่า โลกกำลังเข้าสู่การปฏิวัติทางการเงิน และไม่ใช่แค่ทองคำเท่านั้น เงินหรือ silver ก็กำลังกลายเป็นดาวเด่นที่หลายคนอาจมองข้าม คุณรู้ไหมครับว่าเงินไม่ใช่แค่โลหะที่ใช้ทำเครื่องประดับ แต่ยังเป็นวัตถุดิบสำคัญของอุตสาหกรรมยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ รถไฟฟ้า หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เงินคือหัวใจของเทคโนโลยีอนาคต เมื่อความต้องการเงินในเชิงอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ขณะเดียวกันโลกการเงินก็เริ่มหันมามองเงินในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เช่นเดียวกับทอง ราคาของมันจึงพุ่งทะยานราวกับจรวด นี่คือเหตุผลที่หลายคนเริ่มพูดว่า ทองคือราชา แต่เงินคืออนาคต แต่คุณลองคิดสิครับ ถ้าทั้งทองคำและเงินพุ่งขึ้นพร้อมกัน มันสะท้อนอะไร คำตอบคือ มันสะท้อนว่าโลกไม่เชื่อมั่นในเงินกระดาษอีกต่อไป และสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ BRICS กำลังพิจารณาใช้ทองคำและเงิน เป็นฐานหนุนหลังสกุลเงินร่วมของพวกเขา ลองจินตนาการ ถ้า BRICS ออกสกุลเงินใหม่ที่มีทองคำและเงินรองรับจริง โลกยังจะเชื่อมั่นในดอลลาร์อยู่หรือ หรือประเทศต่างๆ จะเริ่มทยอยทิ้งดอลลาร์แล้วหันไปถือสกุลเงินของ BRICS แทน การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือการเปลี่ยนขั้วโลก ในอดีต เมื่อสหรัฐยกเลิกการผูกดอลลาร์กับทองคำ โลกยังคงเชื่อมั่นเพราะอเมริกามีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด และเศรษฐกิจใหญ่ที่สุด แต่วันนี้จีน รัสเซีย อินเดียกำลังลุกขึ้นมาท้าทายทั้งในเชิงเศรษฐกิจ การค้า และแม้กระทั่งเทคโนโลยี นี่คือเกมใหม่ที่โลกจะได้เห็น เกมที่ไม่ได้ตัดสินกันด้วยปืนหรือระเบิด แต่ตัดสินกันด้วยทองคำแท่งและแร่เงิน คุณคิดว่าใครจะชนะ สหรัฐที่มีอำนาจทหารและยังครองระบบการเงินเดิม หรือ BRICS ที่กำลังสร้างระบบใหม่ที่มีทองคำและเงินเป็นตัวค้ำประกัน ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหน สิ่งที่แน่นอนคือ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะกระทบทุกคนบนโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเมื่อราคาทองคำและเงินพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้สะท้อนแค่ความมั่งคั่ง แต่มันสะท้อนว่าโลกเก่ากำลังสั่นสะเทือน และโลกใหม่กำลังถือกำเนิด ถ้าคุณยังเชื่อมั่นในเงินกระดาษ คุณอาจเดิมพันกับสิ่งที่เปราะบางที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ถ้าคุณหันไปมองทองคำและเงิน คุณอาจได้เห็นอนาคตที่กำลังจะมาถึงก่อนใคร
โลกใหม่ BRICS ทองคำและการล่มสลายของระเบียบเดิม โลกที่เรารู้จักกำลังเปลี่ยนไปอย่างช้าๆแต่ทรงพลัง เมื่อมองย้อนกลับไปในศตวรรษที่ผ่านมา ทุกอย่างถูกขับเคลื่อนด้วยดอลลาร์สหรัฐ มันไม่ใช่แค่เงิน แต่คือเครื่องมือที่อเมริกาใช้ควบคุมเศรษฐกิจ การค้า และแม้กระทั่งการเมืองของโลก ประเทศใดที่เชื่อฟังก็ได้รับสิทธิพิเศษ ประเทศใดที่แข็งข้อก็ถูกตัดออกจากระบบการเงินโลกด้วยมาตรการคว่ำบาตร แต่วันนี้ความจริงกำลังปรากฏว่า ระเบียบเดิมนี้อาจไม่สามารถยืนอยู่ได้อีกต่อไป BRICS ไม่ได้เป็นเพียงกลุ่มประเทศเศรษฐกิจกำลังพัฒนาอีกต่อไป พวกเขากำลังกลายเป็นแกนกลางใหม่ของโลก ทั้งด้านทรัพยากรธรรมชาติ พลังงาน ประชากร และที่สำคัญที่สุด คือทองคำ ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้า BRICS สร้างระบบการชำระเงินของตัวเองที่ไม่ต้องผ่าน สวิฟต์ ถ้าการค้าขายน้ำมัน ก๊าซ และสินค้าโภคภัณฑ์สามารถทำได้โดยใช้เงินสกุลใหม่ที่หนุนด้วยทองคำและเงิน ถ้าโลกค่อยๆหันหลังให้ดอลลาร์ คุณคิดว่าภูมิทัศน์ของโลกเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ โลกการเงินสองขั้ว ขั้วแรกคือสหรัฐและพันธมิตรที่ยังยึดมั่นในดอลลาร์ ขั้วที่สองคือ BRICS และประเทศที่เลือกเข้าร่วม ซึ่งมีระบบใหม่ที่เชื่อมโยงกับสินทรัพย์จริง และเมื่อโลกถูกแบ่งออกเช่นนี้ มันไม่ได้หมายถึงเพียงการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ แต่มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของอำนาจทางการเมืองและความมั่นคงโลกด้วย คุณอาจสงสัยว่า แล้วสหรัฐจะยอมง่ายๆหรือ คำตอบคือ ไม่ ประวัติศาสตร์เคยสอนเราว่า ทุกครั้งที่อำนาจเก่ากำลังถูกท้าทาย ความขัดแย้งมักจะเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้า การแข่งขันทางเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ทุกสิ่งล้วนเป็นเครื่องมือเพื่อยื้ออำนาจที่กำลังหลุดมือ แต่สิ่งที่ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้แตกต่างจากอดีตก็คือ ครั้งนี้ไม่ได้ตัดสินด้วยกองทัพหรือระเบิดนิวเคลียร์ แต่ตัดสินด้วยความเชื่อมั่นของผู้คนทั้งโลก ถามตัวเองสิครับ ถ้าวันพรุ่งนี้คุณต้องเลือกเก็บทรัพย์สิน คุณจะเลือกถือกระดาษที่พิมพ์ได้ไม่จำกัด หรือจะเลือกถือทองคำแท่งที่มีอยู่จำกัดบนโลกใบนี้ และถ้าคุณคือประเทศหนึ่งที่เคยเก็บดอลลาร์มหาศาล แต่วันนี้คุณเห็นค่าเงินนั้นถูกพิมพ์ออกมาอย่างไร้ขีดจำกัด คุณยังจะเชื่อมั่นในมันอยู่หรือ หรือคุณจะเริ่มมองหาทางเลือกใหม่ เหมือนที่หลายประเทศเริ่มทำแล้ว นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของศตวรรษนี้ ไม่ใช่เพียงการเงิน แต่คือการสร้างระเบียบโลกใหม่
ในอนาคตอันใกล้ เราอาจได้เห็นโลกที่ดอลลาร์ไม่ใช่สกุลเงินหลักอีกต่อไป เราอาจได้เห็นระบบคู่ขนานที่ BRICS คุมเกมด้วยทองคำและเงิน และที่สำคัญ เราอาจได้เห็นอำนาจโลกถูกแบ่งปัน ไม่ใช่กระจุกอยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งอีกต่อไป แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสิ่งที่กำหนดผลลัพธ์จริงๆ ไม่ใช่แค่ทองคำ ไม่ใช่แค่เงิน แต่คือความเชื่อมั่นของคนทั้งโลก ดอลลาร์กำลังเดินทางสู่ปลายทางของมัน BRICS กำลังเขียนประวัติศาสตร์การเงินหน้าใหม่ และคุณคือผู้ที่ต้องเลือกว่าจะอยู่ข้างระเบียบเก่า หรือจะก้าวเข้าสู่โลกใหม่ที่กำลังถือกำเนิดขึ้น